อืม ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวงามๆอยู่หูสวัสดีครับยามเช้าครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งครับไปเบิ่งไปลุ้นนำกันครับไปยามเบ็ดครับ ยามเบ็ดปลากดเบ็ดโฟมปลากดครับใส่เหยื่อหมักครับ มื้อนี้ก็ใส่ลองเบิ่งในหนองหน้าบ้านเนี่ยครับ อยากสิมีปลากดกินเหยื่อหมักครับ เป็นอย่างน้อพี่น้องในมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ทางที่แน่ๆก็เห็น เห็นอยู่พู้นนะครับ โฟมอันหนึ่งมันลอยแต่แกอยู่อยู่พี่มันลอยไปพู้น พู้นครับมันลอยไปพู้นจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ สงสัยที่ถึกเลยครับ เห็นมันไปเรื่อยๆครับจะอยู่ทางพู้นครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องเด้อ จะแม่นปลาหยังครับ พู้นล่ะพี่น้องเห็นบ่น่ะ โอ้ย พอฟุ่มหนีเลยครับพี่น้องโอ้ ฟุ่มหนีไปแล้วไปเร็วครับนั่นไปเบิ่งครับพี่น้องนั่นน่ะหยุดหยุดหยุดไปไสน้อนี่เนาะครับ แม่นปลากดแหละครับถือกันแบบนี้ครับมัน มันปลากดถือมันสิบ่นิ่งเลยครับมันดิ้นไปเรื่อยสิครับหยุด อ่าอย่าหนีอย่าหนี นี่พี่น้อง เราเห็นบ่เนาะครับ ป้ายโอ้ ไม้แรกครับพี่น้อง นี่คือไม้แรก ปลากดครับพี่น้องปลากด นี่คือไม้แรกเด้อพี่น้อง มาแล้วครับ อืม ไม้ที่สองก็ คือจะมันเงียบเงียบอยู่ที่เนาะพี่น้อง ธรรมดาคันมันถึก มันต้องดิ้นบ่เซาดอกครับ ถ้ามันแป้นแบบนี้คันมัน มันถึกอ่ะมันสิไปไกลอยู่พี่น้องไปเรื่อยๆล่ะ นี่ก็บ่ถึกครับพี่น้อง ก็ได้ใส่ไว้อีก ไว้อยู่นี่บ่ต้องกู้ครับพี่น้องหามันมิด บ่กู้แล้วครับไว้นี่แหละไว้เบิ่งมื้ออื่นครับ ตัวนี้ใส่ตั้งฝุ่นขึ้นมาอยู่พี่เนาะ โอ้ถึกตัวพี่น้อง เอาอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว เกี่ยวใหม่ครับ นี่ ปรากฏอีกแล้วครับปรากฏ ไม้ที่สองครับ มาพี่น้องมาลุ้นเบิ่งครับว่าสิได้จักโตมื้อนี้ ที่สองแล้วครับ อืม มาสองตัวแล้วครับ ไปลุ้นต่ออีกครับพี่น้อง ครับ พวกทางพุ่นก็ออกมาจากฝั่งใส่อยู่พุ่นครับพี่น้องนี่ อยู่ในป่าแหน่พี่ครับอาจจะมันถือบ่ล่ะครับ ตอนนี้ครับ สงสัยสิถืออีกครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เห็นดิ้นยิบยิบอยู่ครับพี่น้อง มาลองเบิ่งครับ มันถือมันเกี่ยวไม้ครับพี่น้อง นี่โอ้ถือครับพี่น้องถือถือ ถือ ปลากดอีกแล้วอู้ตัวนี้ตัวงามอยู่นี่ครับพี่น้อง ถือแล้วครับพี่น้องถือแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ บอกท่านเคยใส่ครับมาลองใส่ลองเบิ่งกะคืออยู่ครับพี่น้อง สามตัวเลยครับพี่น้อง นี่ ได้สามแล้วครับ อืมครับ ปลากด อืม ไปหุ่นก้อนครับ มาเบิ่งตัวนี้อีกครับพี่น้องนี่ คือมันมาใกล้แถวครับใส่อยู่แล้วฟังผล มาอยู่ในป่าแหน่ครับพี่น้อง อยู่เลิกๆอยู่ ยังมันพามาพี่น้อง ป่า มันอยู่ให้บ่คือยังมันเห็นดิน โอ้มันเกี่ยวปลาแหน่อยู่ทางใต้พี่น้อง มาออกจากฝั่งครับมาเกี่ยวแหน่ครับพี่น้อง อืม ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวงามๆอยู่หูคือแล้วตัวพี่น้อง คือแล้วคือแล้ว นั่นถ้าพุ่นก็เห็นออกจากฝั่งครับ ถ้าพุ่นกับพุ่น ถ้าพุ่นมาแต่ไสเนาะพี่น้องนะมันลอยอยู่ กลางพุ่นครับพี่น้อง ใส่จะถึกหลายโตอยู่ครับพี่น้อง อืมครับพี่น้อง มัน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 ครับ โอ้ก็ได้หลายโตแล้วครับ ปลาอะไรดึงมา เบิ่งมันถึกว่าครับ คือบ่เห็นมันป้อมมัน ดิ้นพอหน่อยครับ คันเกี่ยวไม้ก็บ่บ่ดิ้นเด้อพี่น้องถ้ามันเกี่ยวไม้ ถือว่ามากเลิกเลย เอ้ย ก็ถือตัวครับ เกี่ยวไม้อยู่ ใส่ ใส่ไว้ขึ้นก่อนครับพี่น้อง จะได้ เหยื่อมันยังก็เอาไว้ครับพี่น้อง ไปเบิ่งมันปอมอย่างอยู่กลางพุ่นครับสอง โฟมอย่างหนอ โฟม มองครับโอ้พี่น้อง ไปเบิ่งครับ ตามไปดูครับพี่น้อง จากโฟมอย่างต่อโฟมอย่างเด้อพี่น้องเนี่ยฟูอยู่ บางที่ก็โฟมปลอมมองเขาก็บ่ฮู้นะครับนะ แต่มัน เห็นมันมาอยู่กลางพี่กลางน้องเลยครับพี่น้อง นี่มีสองครับ มาอยู่ใกล้แท้มันแม่นบ่ บางที่ก็ โฟมอันนี้ปลอมมองเขาสิมันปลิวมากก็ อาจจะเป็นได้ อันนี้เป็นปลอมมองเขาหรือบ่แม่นครับ แม่นบ่ล่ะ มาเบิ่งครับ คันถึกป้ามันก็ต้อง ดิ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเบ็ดอีหลีครับพี่น้อง แต่บ่ถึกครับ คือมาใกล้แท้ นี่ก็อีก หลังนึงนี่ครับ ครับ ผมตัวนี้ส่งดินอยู่ครับ มันสิถึกอยู่บ่ครับพี่น้อง เรารวยเนาะไงเนี่ย โอ้ถึกอยู่ครับพี่น้องถึก ถึกอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ปลากดครับนี่ ครับ เกี่ยวใหม่ครับพี่น้อง ถูก แล้ว โอ้ยปักเป่ามัน มักแหนนะครับ เออก็ได้หลายโตแล้วพี่น้อง ก็ พาพี่น้องไปเบิ่งไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ใส่อยู่พุ่นครับ คือได้มาพี่ แม่นถึกอีหรอบ่ คือบ่เห็นดินครับ ปิวมาบ่ นี่บ่ถึกครับ ไปใส่อยู่พุ่นคือยังมาพี่วะ ใส่ปลาหน่อยสิดึงมาเลยครับพี่น้องพวก ปลาขาวไปยังสิ อาจจะดึงมาเลยครับพี่น้อง พูดตาพุ่นก็อยู่กลางน้องครับสองหลังครับ อยู่พุ่นอีก อาจจะ บ่มีไม้เกาะที่จะอาจจะ ลมพัดมาก็ได้ครับพี่น้อง หรือสิถึกปลา ก็บ่ฮู้ดอกครับ ลางเทื่อกับปลาอาจจะดึงไปก็ได้ นี่นี่ครับพี่น้อง หลังนี้ถืออีกแล้วนี่ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ นี่พี่น้องพี่น้อง ดิ้นอีกแล้วครับ ใส่อยู่นั่นแหละหลังหนึ่งอยู่พี่ครับ นี่ มันคือมาอยู่ใกล้กันเหรอ หลังนี้ถือบ่บ่ถือบ่นี่ครับหลัง ถือหลังนี้แหละครับเห็นอยู่ครับ อือ นี่เอาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ถึกอีกแล้ว ปลากดปลากด แต่ คันเหยื่อมักเนี่ยบ่ย่านขาดปากนะครับพี่น้อง กินลึก มันกินลึกอยู่แล้วครับ เกี่ยวกับไม้นะครับ โอ้เกี่ยวไง โอ้ก็ได้หลายตัวแล้วพี่น้อง เหยื่อมัก เอาน้ำมันหมูสามชั้นครับพี่น้องสามชั้นมาปาดเอาแต่น้ำมันนะครับ ก็มักน้ำมักครับน้ำมักที่เฮ็ดเอาไว้ เป็นปีเด้อพี่น้องนี่ น้ำมักตัวนี้ครับ ที่มักไว้ อืมครับเนาะ หลังนี้ว่าดึงมาอยู่พี่ครับบ่ถึกครับ หม่องนั้นก็บ่เห็นครับหายไปไสเหมือนอาจจะไปพุ่นครับลอยอยู่พุ่น โอ้ หลายอยู่ครับลอยอยู่พุ่น จักมันถึกบ่ถึกก็บ่ฮู้เด้อนะครับ หนึ่งสอง สามสี่พุ่นน่ะ ที่มันลอยอยู่พุ่นครับ ลมพัดไปคือมันสิ ลอยไปจังใดครับบ่ฮู้เด้อครับต้องไปลุ้นเบิ่งนำกันนั่นแหละครับพี่น้อง นี่ใส่ไว้นี่ครับพี่น้อง อืม มื้ออื่นนี่ค่อยมากู้ นี่หลังนี่แน่นอนแหละครับ นี่ แน่นอนแล้วนั่น ดิ้นจิบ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  ถึกแล้ว โอ้พุทธคุณก็ไปอยู่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง เกี่ยวใหม่อยู่ครับ เกี่ยวใหม่อยู่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง อือนี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ ปลากดปลากดครับ ปลากดกับปลางามๆอยู่พี่น้องนี่ เป็นหัวเชื้อที่มักเอาจากของนะครับพี่น้อง มักไว้เป็นปีนะครับพี่น้อง เป็นปีเลยค่อยเอามัดใส่มาเฮ็ดนี่ครับ มื้อนี้ก็สิไปหา น้ำมันหมูมาหมักไว้อีกอยู่ครับพี่น้อง ไว้ใส่ มาหมักไว้สองคืนก็ใส่เลยพี่น้อง อืมอันนี้ เหยื่อหมดครับ อันนี้มอดนุ่ยครับ ครับไปเบิ่งครับไปเบิ่ง ที่มันลอยไปอยู่กลางหนองครับมันเป็นอิหยัง นี่ที่ลมพัดมาบ่ครับพี่น้อง สองหลังครับ สายลมจะพัดมาแล้วนะครับ กันมันถึกมันก็ต้องเห็นดิ้นพอมันดิ้นแป๊บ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 อันนี้มันนิ่งอยู่ครับ สงสัยสิลมพัดใหม่นี่นะครับ บ่เห็นมันดิ้นครับ มันมันถึกมันโอ้ยมันพา ลอยไปนี่นะครับพี่น้อง โอ้ย ลมพัดใหม่ดีนะครับเหยื่อก็ยังอยู่ แต่มันลอยออกจากฝั่งแล้วมัน บ่ ปลาบ่กินเนาะครับพี่น้องเพราะมันอยู่สูง ไปเบิ่งหลังนี้อีกนะครับ หลังนี้ก็คือเก่าเนี่ยว่าพี่น้อง บ่เห็นมันดิ้น มันลอยออกจากฝั่งมาหลาย หลังอยู่ครับ นี่มันก็อาจสิ ลมพัดมาดีนะครับนี่ นี่ก็บ่ถืออีหรอกครับ นี่ เสียโอกาสเลยครับพี่น้อง สีหลังครับที่มันลอยออกมาเนี่ยครับเนาะ อาจจะใส่ไว้ตรงนี้แหละ มาเบิ่งได้จักโตพี่น้อง ได้จักตัวกี่ตัว นี่ตัวงามๆเลยปลากดครับพี่น้อง ตัวงามๆ นี่ครับ มีแต่ไส้งามๆเลย ครับ ก็ได้แล้วโอ้ตัวนี้เกี่ยวกันแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้น้ำอันนี้ก็งามนี่ตัวนี้ก็ใหญ่ ครับ พี่อีก ครับ ครับพี่น้อง ได้ หาหกตัวเพิ่นละครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ผมแม่นซ้ำนี่อีกยังอีกตัวนี้ ครับ นี่ เอามาบ่หมดครับ นี่ครับพี่น้อง หกเจ็ดตัวครับพี่น้องเด้อครับ เออ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ยามเบ็ดกันแล้วเด้อครับเบ็ดปลากดครับ ก็ได้พอต้มแล้วครับได้พอแล้วเช้าอยู่ครับ ครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับ ถ้าเบิ่งคลิปใหม่ๆอีกต่อไปครับจะหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับ หลังจากเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำรวย มีความสุขหลายๆครับ รับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ